กราบสวัสดีครับพบกับ Vampire Channel อีกครั้งนะก็ EP 2 นะกับเกม Piece of Palace นะฮะ
ก็วันนี้เราก็จะมา เปิดฉากเกาะตุลาการนะ ก็จากหลังจากเมื่อวานที่เราชนะโรบินดำไปแล้วนะหรือเปล่าวะเอ้ยเมื่อวานมูโน่นะฮะ
ก็กวนๆอีกแล้วนะวันนี้
ก็วันนี้อ้อลืมเปิดเสียงเกมนะโทษ แป๊บหนึ่ง สักครู่ฮะ โอเคครับผมเอ้ย โอเคฮะเสียงเกมมาแล้วครับ โทษฮะเมื่อกี้เด็กกวน เนี่ยเราก็จะใช้แผนเดิมนะฮะ เปิดแผนล็อกครับผม ผมว่าเอาโรบินเอ้ยเอานามิไว้ข้างบนก็ได้นะ เริ่มครับ ไม่รู้เป็นไรนะเล่นจริงนี่มันแหลกแต่พออัดนี่มันลื่น เฮ้ยทำไมมันดูแหลกวะ
เล่นไม่เก่งนะมีแต่เด็กแถวบ้านที่มันเล่นเก่ง <laughs> ก็ไอริวไงฮะที่ผมบอกเมื่อวานอะไอริวอะคลิปจากคลิปที่แล้วที่เสียงเบาอะโทษทีนะคลิปที่แล้ว พอดีว่าลืมปรับเสียงเกมนะคลิปที่แล้วก็ขออภัยนะฮะ โอเค อะไรวะมึงเล่นแล้วมึงเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอโอเคโอเคต่อ ไม่เคยเห็นครับโอเค อ้าวลืม ทำไมมันดูแหลกจังฮะ โอเค ถ้ามันอะไรก็ขออภัยครับผม เพราะว่าคอมกากครับผมโอเคตรงๆครับ <laughs> ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะชนะนะฮะผมว่าตั้งแต่ต่ำกว่า S นะที่จะได้เนี่ย ไอ้รอบมึงว่ากูได้ S ไอ้นี่ผมคุยกับเด็กชาวบ้านนะโทษ เดี๋ยวกูได้ S แน่ เอ้าไม่ตาย เอาใส่ต้องอัพดำมีเพิ่มแล้วตอนนี้เอ้าอุซบหายแล้วจังหวะนี้ S แน่นอนจังหวะนี้ จะว่าไปนี่ S ต้องใช้ค่าเสียง
กี่ล้านนะ
มันเป็นตัวละครพิเศษนี่หว่า
จากไอ อะไรวะ โบบอส ได้ผ่านไป mission แรกนะ mission เอ้าไม่โหลดวะ เดี๋ยวขอคัดคลิปสักครู่ โอเคฮะต่อกันนะเมื่อกี้เพิ่งไปแก้มา นี่ก็ กลาง เริ่ม เหตุผลที่เอาซบมาข้างบนเพราะว่ามันจะตีมูลเนี้ยมันจะตีเป็นแนวแบบขวางอ่ะแนวขวาง พูดไปเลยวะ ไม่เข้าใจ นี่ก็ผมอูซบ ตัวนี้
17,000คุ้มไหมเนี่ย17,000อะ กับตัวหลัก70,000ไอ skill นี่ผมเกลียดอะไอ skill โล่ทองของมันอะ มันตีแล้วเข้าแบบไม่เข้าอะคือเข้าล็อกแค่หนึ่งอะ ขนาดบอสยังตีแค่หนึ่งอะ ผมไม่ชอบ skill มาตรงนั้นแหละ นามินี่ตีอ่อนสุดแล้วมั้ง ต้องอัพเพราะนามิมันตีแรงเอาจริงๆอะถ้าเราอัพดีๆมันจะตีแรงมาก เอ้าวิวีไอ้ซบหาย ผมว่ามันแหลกนะ ทีมันก่อนไม่แหลก มาแหลกอะไรเอาตอนนี้ เฮ้ยทำไมไม่ให้เราตี skill ครับ ดูมันใช้ skill สิครับ
แพ้ป่าวะ ผมว่าแพ้นะรอบนี้ ผมว่าแพ้นะผมว่า ชัดเจนนะแพ้ผมว่า ไม่น่าเลย พี่แกแพ้ครับ
จบแพ้ มันต้องให้นี่ตายฉะนั้นเราก็จะเอาอันนี้นะฮะมาเปลี่ยนแผนครับ เป็นแผนตัวดีนะฮะ อ๋อลืมตั้งค่า ครับ Let's go
Let's go is high ก็ดีอะ คืออุซบมัน ถ้าเราอัพมันดีๆบางทีมันก็ตีแบบรวดเดียวตายนะคือมันจะตีแบบเน้น ถ้าคลาสหนึ่งอ่ะมันจะเน้นแหวนนะแต่ถ้าคลาสสองมันจะเน้นแบบอาวุธหลักคืออาวุธแบบยังไงอ่ะที่ผมให้ดูเมื่อวาน ที่เป็นแบบตัวเพิ่ม EX Tag อ่ะอ๋อนี่มาดู ก็คือไอ้อันเนี้ย คือมันจะทำให้ตีแรงมาก ทั้ง skill ทั้งไอ้ skill แบบตัวนี้อาวุธหลักของอุซบ คลาสสองนะ ถ้าคลาสสามไม่แน่ใจอ่ะก็ดู พอดีไม่ได้เอาข้อมูลมาเหมือนกันที่ถ่ายสดนะ น้ำไม่ผมไม่ตายหรอก แต่รอบเนี้ยหน้าแน่ เพราะไอ้ตัวโล่นั้นไม่อยู่แล้ว ตั้งแต่เปลี่ยน skill มามันก็แรงขึ้นนะฮะ อ๋อ แล้วผมจะมีข่าวมาแจ้งก็คือว่า เดี๋ยวนะว่าช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหม อ๋อคือจังหวะช่วงนี้นะปิดเทอมนะฮะแล้วก็ผมจะพยายามอัพคลิปให้เยอะที่สุดนะฮะ วงเล็บเท่าที่ทำได้ คือ ผมอยาก cast เกมหนึ่งนะ CSGO อ่ะแต่ว่าคือไม่รู้มันจะรับไหวหรือเปล่าถ้าเกิดรับไหวผมจะลองอัดดู เพราะว่าคอมผมมันเล่นได้แค่บางคืนเนี่ยคอม ถ้า CSGO มันอาจจะไหวนะไม่แน่เหมือนกัน ถ้า CSGO ไหวก็ cast ครับเพราะว่า สนุกดี นะฮะ แต่ คือจริงๆมันมีอีกโปรเจกต์นึงคือ Xshot นะแต่มันเป็นเกมกินตังค์อ่ะเอาดิ ไม่ใช่อะไรแค่ตังค์5,000เลย แต่ว่าถ้าเป็นคลิปเกมอื่นนี่ผมจะไม่บอกก่อนว่ากลัวพูดไปแล้วทำไม่ได้ ทำไมต้องอยากซื้อตัวเองครับ จริงๆอยากคุยกล้องว่ะ แต่ไม่มี ที่มีคนใส่กล้อง มีกล้องนะแต่ไม่ลงกัน เฮ้ยดูโซ่ตีแรงเว้ย แต่นี่แรงกว่า นั่นไง มันมีตายไหม ตายว่ะผมว่า เด็ก ไม่มีสะท้อนกลับกัน ก็เพราะอะไร เดี๋ยววันไหนค่อยเปลี่ยนขยะเป็นคอปเปอร์ดีกว่า เราวี่อยู่แค่ พูดถึงเราวี่ออกเลย แต่หลังๆผมจะเอาดินเบมาไว้ในทีมได้ ดินเบมันน่าจะเป็นตัวที่ตี EX แข่งและอึดที่สุด คือมันตีธรรมดาทีลดครึ่งอ่ะถ้าอัพดีๆมันลดครึ่งเลย ยิ่งกว่ารถไฟไทยแรงสามธาตุเฮ้ยต้องเหลือช้าสามธาตุ คือทีมผมมันไม่อึดอ่ะตัวอื่นเขาอึดแต่ตัวหลักอึดอยู่ตัวเดียวอ่ะ เดี๋ยววันไหนผมเดี๋ยวค่อยทำดีกว่านะคือ นะ คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะสั้นหรือยาวนี่ผมไม่แน่ใจแล้วแต่อารมณ์ คือจริงเวลาผมใช้เกมผมจะแล้วแต่อารมณ์ตัวเอง บางทีคือแบบไม่รู้จะ
แต่ก็ดีนะมีเกมนี้ ดีกว่าไม่มีอะไรแคสมันเป็นเกมที่ผมติดอะเกมเนี้ย ที่จริงผมมีอีกตัวหนึ่งนะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันห่วยแล้วอะ มันยังอยู่สกายเปียอยู่เลย แต่ที่ผมลงแล้วไงตอนนี้ ลงสกายเปียแล้ว โอ้ยท่านี้เกลียด เดี๋ยวนะมาตีทีมตัวเองด้วยเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะ มันถือได้ช่วยข้า ไป นั่นไง สงสัยต้องอัพโอซบกับนามิอื่นแล้วอ่ะ เพราะสองตัวนี้มันเป็นตัวเต็งของทีม ยิ่งกว่าตัวหลัก ตายไหมครับตายไหมครับตอนนี้ฮะ ตายครับผมจังหวะนี้ ไม่รู้อะไรชอบภาคเวลาพูด ตายไหมครับจังหวะนี้เดี๋ยวลองดูโอซบ อ้าวตายว่ะ <laughs> มันตายเองไม่ใช่อะไร ต่อไปเจอบอสตัวที่หนึ่งนะฮะใครแล้ววะ เอาผู้พิทักษ์ประตูใหญ่ ไอ้นี่เหรอเดี๋ยว นะ เดี๋ยวเปลี่ยนไอ้นี่เป็นของแดงเดี๋ยวลองตีดูเดี๋ยวดูตามผมนะนั่นน่ะ รถพวบเลย โอเค ดูเราจะได้ไหม เริ่มครับผม เพลงเร้าใจจริงฮะ ถ้าถามว่าท้อไหมก็ตอบเลยว่าโคตร เกมนี้แม่งหนักหัวจริง ดูดินามิตีโคตรกากเลยฮะ นามิน่าจะตีกากสุดแล้วแหละ ถ้าไม่นับรวมกับไอ้ขยะนะ มันไม่ตีหรอกมันใช้หัวเราเป็นสัตว์ อะไรเนี่ยใคร refresh แผนที่สร้างสมบัติเนี่ย ถ้าเกิดรำคาญสี cursor เมาส์ขอโทษนะฮะ คลิปหน้าจะได้เอาออก อะไรเนี่ย ตนเก่งไม่สิ้นสุดถ้าไม่ตายโหดมาก เออขยะดีหน่อย ชนะไหมเนี่ยวันเนี้ย แต่ฟ้าระเบิด ไม่เห็นระเบิดเลย เห็นแค่ลงมาเฉยเฮ้ย ก็กวนได้ที่นะ เฮ้ยมีแววนะเว้ย ถ้านามิกับตัวหลับไม่ตาย ขอตัวหลักไม่ตายก็พอแล้ว ใครยากขอฮิวก่อน เอ้าสตาร์ว่ะ ขยะฮิวฮิว โอเค ตายไหมขอตายเถอะ ไม่ตายเว้ย วีตายช่างมัน เฮ้ยขยะมา skill อ่ะ เพิ่มตัวหลักเถอะนะ โอ้ดูมันเพิ่มตัวเองดิ ถ้าเพิ่มตัวหลักมันก็ดีนะแต่ว่า เพราะตัวหลักมันจำเป็นมันเอ็ด ตายครับจังหวะนี้ เรียบร้อย แน่เอ้าเอกอะ แน่ส่งภารกิจให้คุณยายนะ คุณยายโคโคโร เติมเงินได้คืนขี้เกียจเติม อ้าวคุณยายหาย อ๋อ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้า ส่วนนี้ก็ อาจจะเร็วหน่อยนะส่วนนี้ก็สวัสดีครับเพราะว่าเจ้าคลิปมานานไม่ใช่ไหม ครับพบกันใหม่ครับกับ Vampire Channel Goodbye as good night.